สวัสดีครับมณีรัตน์นิววันนี้จากที่สมาชิกได้รับแจ้งข่าวดีจากผู้จัดการเขต 0322 จังหวัดสกลนครครั้งก่อนว่ามิสทีนมาแจกเงินในโครงการมิสทีนสู้โควิด พร้อมแนะแนวทาง ผ่านมาจนถึงวันนี้ได้รับข่าวดีมากๆอีกครั้งว่าได้รับเงินมากกว่าเดิมอีกมาฟังสดๆจากภาคสนามจังหวัดสกลนครกันเลยครับ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เปรี้ยวพามาเยี่ยม สมาชิกนะคะ สาวมิสทีนสู้โควิดที่ชนะโครงการรอบแรกนะคะ วันนี้มาพบกับพี่ชมพูค่ะ สวัสดีค่ะพี่ชมพู
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ พี่ชมพูนะคะ เป็นสาวมิสทีนสู้โควิด ที่ชนะโครงการเป้าพี่ชมพู 3,000 เนาะแต่พี่ชมพูขายไปรอบนี้ 6,800 นะคะ แต่รอบนี้ทะลุเป้าเลย
ฮัลโหล
ได้เงินเพิ่มอีก 1,500 นะคะ อันนี้เป็นคุณหมอนะคะ คุณหมออนามัยเก่งมากๆ มีรายได้เสริม
ไม่ได้เจอ
แต่ที่มีเงินเดือนอยู่แล้วก็มีรายได้เสริม เป็นค่าน้ำค่าไฟเนาะพี่ชมพูเนาะ จะทำให้ทะลุเป้าทุกรอบเลยไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้ชื่นใจมากเลยค่ะ
ไม่ว่าเรา
วันนี้ก็ขอบคุณพี่ชมพูมากเลยนะคะ
อ๋อหนึ่งคือก็ขอบคุณผู้จัดการด้วยนะคะที่ดูแลมากเลยนะคะคือจากที่เป็นเจ้าหน้าที่นะคะอยู่ที่อนามัยทีนี้บางทีไม่มีเวลาผู้จัดการต้องคอยบอกว่าส่งของค่ะสั่งของค่ะอย่างเงี้ยขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะ
<laughs> ค่ะขอบคุณพี่ชมพูมากค่ะขอบคุณค่ะดูแล
ดูแลกัน ค่ะ ดูแลกัน
ขอบคุณรายงานสดๆจากผู้จัดการเขต 0322 ครับ โครงการมิสทีนสู้โควิดแจกจริงนะครับ ข่าวสดๆจากภาคสนามสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ